ครับผมมันสำปะหลังสายพันธุ์แว็กซี่แปลงนี้นะครับขุดถอนได้ทั้งหมด ห้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า กิโลนะครับราคารับซื้อนะครับเป็นราคาประกันนะครับ สี่บาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโลนะครับผมก็รวมเป็นเงิน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดห้า บาทนะครับผม ก็ราคายังสูงกว่า มันสำปะหลังสายพันธุ์ระยองเจ็ดสิบสองที่ขุดถอนอายุเท่ากันนะครับแต่ว่า จะได้ไร่ละเจ็ดตันนะครับระยองเจ็ดสิบสองแต่ราคารับซื้อจะอยู่ที่สองบาทหกสิบห้านะครับเฉลี่ยแล้วนะครับ จะจะได้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับดังนั้นนะครับผมแว็กซี่จะมีกำไรมากกว่าถึง สี่พันหกร้อยสี่สิบแปด บาทต่อไร่นะครับต่อไร่นะครับถ้าเปรียบเทียบกันนะครับผมมันอายุ สิบเอ็ด เดือนเท่ากันแล้วก็ระบบน้ำหยดเท่ากันแล้วก็มีการใส่ปุ๋ยอะไรเหมือนกันทุกอย่างนะครับผม